ฉากจะเปิดมาที่ตัวละครใหม่ของเรื่อง ซึ่งแม่นางคนนี้นะครับผมนางก็บอกไปเลยว่า นางก็มีความต้องการที่จะมารู้ที่อยู่ของพ่อพระเอกไปด้วยนั่นเอง และชายคนนี้เขานะครับก็จึงได้บอกไปเลย ว่าตอนนี้พ่อของพระเอกมูซุนนะก็อยู่ที่เดียวกันกับพวกตระกูลจีอีกด้วยยังไงล่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาในตอนนี้นั้น ก็เพิ่งจะไปต่อสู้รบกับพวกปีศาจมาได้สำเร็จลุล่วงไปนั่นเอง แต่ทว่าพวกเรานั้นก็ยังไม่ได้ข่าวคราวอะไรเลย ที่เป็นข่าวที่ก็มาจากไอ้เจ้าพวกสำนักปีศาจพวกนั้น เพราะว่าพวกเขาเองนั้นก็ได้ทำการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและไร้วี่แววเลยก็ว่าได้ ซึ่งแม่นางคนนี้เนี่ยนะครับ นางก็จึงได้ตอบกลับไปอีกว่าในครั้งหนึ่งพ่อของพระเอกของเรานั้น เขาก็เคยได้เข้ามายังในดินแดนที่เป็นเกาะเซียวเหยาของแม่นางคนนี้อีกด้วย และข่าวลือเนี่ยก็ว่ากันว่าพ่อของพระเอกเนี่ยเขาก็ได้หายตัวไป เป็นระยะเวลาที่นานมากๆแล้ว และข้าเองก็คิดไม่ถึงเลยนะว่าชายคนนั้นเนี่ยก็จะกลับมาที่สนามต่อสู้เพื่อมาต่อสู้ร่วมรบกับศึกสงครามที่ตระกูลเฉานั้นก็ได้มีร่วมกับพวกปีศาจอีกด้วย ซึ่งชายคนนี้เขานะครับก็ได้บอกต่อไปอีกว่าในตอนนี้นะครับผมพระเอกเนี่ยก็คือลูกชายของปรมาจารย์มู่ซุนที่พวกเขารู้จักเป็นอย่างดี แถมพระเอกเนี่ยก็ยังเป็นคนที่เป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งแบบสุดๆอีกแล้วก็ว่าได้ และชื่อของเขาก็คือตงฟางหาวยังไงล่ะ แถมพระเอกนั้นก็ยังเป็นผู้ที่ได้ครอบครองพลังแห่งเซียนมังกรไปพร้อมๆกับพลังงานเต่าธาตุไม้ไปอีกด้วย ซึ่งแม่นางคนนี้นางก็จึงได้บอกนะครับว่าวิชาเต่าธาตุไม้อย่างนั้นหรอ เพราะข้าเนี่ยก็เคยได้ยินมาว่ามันก็เป็นเคล็ดวิชาที่เลื่องลือมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลย ว่าแข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถสยบโลกทั้งใบไป เอาไว้ในกำมือได้เลยทีเดียว และข้าเองก็ไม่แปลกใจหรอกที่ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นถึงลูกชายของปรมาจารย์ดาบสายฟ้าที่ก็มีนามว่ามู่ซุนคนนั้น แถมมู่ซุนเองเนี่ยเขาก็ยังได้เคยมายังที่แห่งนี้เพื่อมาทำการตามหาทรัพย์สมบัติที่เป็นสมบัติวิเศษที่มันก็ได้อยู่ในหุบเขาแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งแม่นางคนนี้ก็จึงได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปนะครับที่สำนักนิกายอมตะแห่งหนึ่งนั่นเอง และต่อมานะครับฉากก็จะตัดมาที่พระเอกของเราไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้พระเอกนั้นก็ได้ออกเดินทางมา แล้วก็เพิ่งจะทำการขี่ดาบบินของเขา และเดินทางมาถึงที่สำนักนิกายอมตะแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เรียกได้นะครับว่ามันเนี่ยก็เป็นถึงจักรวรรดิของสำนักอมตะเลยก็ว่าได้ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นั้น มันเนี่ยก็เป็นที่ที่อลังการมากๆ สมแล้วกับที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับผมของพวกสำนักนิกายอมตะ และพระเอกของเราเนี่ยก็ถึงกับต้องทึ่งกันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวของเขานั้นก็ไม่เคยที่จะออกเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้มาก่อนเลยนั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยเขานะครับก็ได้บอกต่อไปเลยว่านี่มันก็เป็นสถานที่แบบนี้เองอย่างนั้นหรอ และข้าเองเนี่ยก็เพิ่งที่จะเคยมาแบบเป็นครั้งแรกไปเลยก็ว่าได้และอาจารย์เอาซือนางก็จึงได้ทำการนะครับพาพระเอกให้สามารถขึ้นมายังบนแท่นวิเศษแห่งหนึ่งซึ่งมันเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นจุดวาร์ปประจำสถานที่แห่งนี้เลยก็ว่าได้และจากนั้นมันก็จึงได้นำพาให้ทั้งสองคนนั้นก็จึงได้มาโผล่ที่ดินแดนน้ำแข็งแห่งหนึ่งและอาจารย์เอาซือนะครับนางก็จึงได้บอกไปว่าข้าก็จะทำการพาเจ้าไปเพื่อไปเข้ารับบททดสอบที่เป็นบททดสอบจิตวิญญาณในกายาของเจ้าก่อนและจากนั้นเนี่ยเจ้าเองก็จะได้สังเกตเห็นถึงบรรยากาศโดยภาพรวมของสถานที่แห่งนี้ไปยังไงล่ะและนอกจากนั้นแล้วปรมาจารย์หยางของเจ้าเขาก็ได้ออกเดินทางไปแล้วล่ะไปพร้อมกับพ่อของเจ้าแล้วอีกด้วยนะและจากนั้นข้าเองก็จะไม่ทำการเดินทางกลับไปที่สำนักของเจ้าแบบสักพักหนึ่งอีกด้วยและถ้าหากว่าในตอนนี้เจ้าก็มีความต้องการสิ่งใดเจ้าก็จงบอกข้ามาได้เดี๋ยวนี้นะตอนนี้ได้เลยก่อนที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะไม่ได้เจอกันอีกเป็นเวลาที่นานแสนนานเลยก็ว่าได้ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมเขาก็จึงไม่ได้ตอบอะไรอาจารย์เอาซื้อไปเลยและฉากต่อมาพระเอกเขานะครับก็ได้เดินทางเข้ามาที่เป็นส่วนลึกของที่ด้านในดินแดนแห่งนี้และก็ได้พบเข้าไปกับพวกสุดยอดปรมาจารย์ต่างๆซึ่งพวกเขานั้นก็ได้อาศัยอยู่ที่นี่แถมก็ยังได้พบกับคนที่เป็นเหล่าศิษย์อัจฉริยะทั้งหลายแหละอีกด้วยซึ่งแม่นางคนนี้นะครับผมนางเนี่ยก็กำลังที่จะเข้าไปทำการทดสอบระดับพลังของนางและทันใดนั้นเองเมื่อนางเนี่ยก็ได้สัมผัสเข้าไปกับแท่นหินศิลาศักดิ์สิทธิ์ของที่แห่งนี้และจากนั้นมันก็จึงได้ทำให้ก่อเกิดขึ้นมาเป็นพลังจิตวิญญาณของนางที่ก็ปรากฏอยู่ในรูปนกแสงซึ่งมันนั้นก็เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งต่อมาพระเอกของเรานะครับก็ถึงกับต้องบอกว่านี่นะหรอมันเนี่ยก็เป็นพลังที่เป็นสายเลือดหายากใช่หรือไม่ล่ะข้าเองก็เคยพอได้ยินมาอยู่ว่ามันนั้นก็เป็นพลังที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยซึ่งก็ดูเหมือนกับว่ามันนั้นก็จะถูกเรียกขานกันอีกด้วยนะว่ากายานางฟ้าใช่หรือไม่เนี่ยและทันใดนั้นเองนะครับผมพระเอกก็ต้องถึงกับอึ้งต่อไปอีกแล้วก็อ้าปากค้างหนักยิ่งไปกว่าเดิมเพราะว่าเธอคนนี้นางนะครับก็สามารถที่จะมีระดับกายาอมตะของนางที่มันก็ได้เพิ่มมากขึ้นมาจนไปถึงที่ระดับที่เป็นระดับห้าเลยก็ว่าได้ซึ่งพวกปรมาจารย์ทุกคนพวกเขานั้นก็ถึงกับต้องตะลึงไปตามๆกันนะครับผมในพรสวรรค์ของแม่นางผู้นี้ไปนั่นเองซึ่งต่อมานะครับจากนั้นพระเอกของเราเขาเนี่ยก็จึงได้เดินเข้ามาเพื่อทำการทดสอบไปบ้างและพวกอาจารย์ทุกคนก็ต่างคุยกันไปเลยว่าเทียเฟิงนี่เจ้านะก็ได้เห็นด้วยตาของเจ้าเองไปแล้วใช่หรือไม่ล่ะว่าพวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพวกเขานั้นก็เป็นคนที่ล้วนแล้วแต่มีพรสวรรค์แถมยังแข็งแกร่งมากๆอีกด้วยซึ่งอาจารย์เทียเฟิงเขาก็จึงได้ตอบกลับไปเลยว่าสมแล้วล่ะนะเพราะว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ที่เปรียบเสมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมของสำนักนิกายอมตะแล้วก็เป็นแหล่งรวมของ เหล่าผู้มีพรสวรรค์เลยก็ว่าได้ยังไงล่ะ แล้ววันนี้เองเนี่ยข้าก็จะสามารถได้มาเห็นเด็กที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะได้มากมายถึงกี่คนกันเนี่ย ซึ่งทันใดนั้นเองพระเอกของเรานะครับผมก็ได้เดินเข้ามา และพวกปรมาจารย์เขาก็จึงได้บอกไปเลยว่าเด็กคนนั้นก็ได้เดินทางมาพร้อมกับปรมาจารย์เอาซื้อไม่ใช่หรือ แถมเขาเนี่ยก็ยังดูเป็นเด็กหนุ่มที่ก็มีไฟแรงเป็นอย่างมากอีกซะด้วยซึ่งปรมาจารย์คนนี้เขานะครับก็จึงได้บอกต่อวันนี้อาจารย์เอาซือเนี่ยก็ดูเป็นคนที่ช่างตาถึงยิ่งนักมากจริงๆเลย ถึงได้ทำการพาเด็กที่ดูเก่งกาจมีพรสวรรค์มากเช่นนี้มา แถมก็ยังพามาหาเราถึงที่สำนักนิกายอมตะแห่งนี้ และเด็กคนนี้นะก็ได้เป็นเด็กอัจฉริยะด้วยใช่หรือไม่กันล่ะ ซึ่งอาจารย์เอาซือนะครับก็จึงได้ตอบกลับไปเลยว่าในอีกไม่ช้า พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็จะได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองไปด้วยแล้วล่ะ ซึ่งทันใดนั่นเอง พระเอกนะครับผมก็จึงได้จัดการปล่อยพลังของเขา ที่ก็เป็นพลังงานเต่าธาตุไม้เพื่อเข้าไปในแท่นหินศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปนั่นเอง ซึ่งมันก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าพลังของพระเอกเนี่ยก็เป็นพลังที่สุดยอดเป็นอย่างมาก และจากนั้นมันก็เล่นทำเอาทุกๆคนต่างๆเนี่ยก็ต้องถึงกับอึ้งไปเลย และต่อมานะครับ จากนั้นมันก็ได้มีรากต้นไม้บางอย่าง ที่มันก็ได้ปรากฏขึ้นมา ปกคลุมไปรอบแท่นหินศิลาอีกด้วย ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นพลัง พลังขั้นเทพพลังขั้นสุดยอด ของพระเอกของเราอีกนั่นเอง ซึ่งเธอคนนี้ก็จึงได้บอกไปเลยนะครับว่าพลังงานเต่าธาตุไม้อย่างนั้นหรอ นี่มันก็เป็นพละกำลังที่มหาศาล อะไรเช่นนี้กันล่ะเนี่ย และแม้แต่ตัวข้าเองก็ยังที่จะไม่เคยเห็นพลังอมตะที่แข็งแกร่งเช่นนี้ มาก่อนเลยนะในชีวิตของข้าเนี่ย ซึ่งอาจารย์คนหนึ่งนางนะครับก็จึงได้เดินมาถามกับปรมาจารย์เอาซื้ออาจารย์ของพระเอกไปเลยว่า เด็กชายคนนั้นน่ะเขาก็ได้มีพลังงานเต่าธาตุไม้ด้วยอย่างนั้นหรอ แล้วมันก็เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ และสมแล้วล่ะนะกับที่เขานั้นก็เป็นถึงลูกศิษย์ของคนเช่นเจ้า ผู้ที่ก็ได้เป็นถึงปรมาจารย์ดาบเยือกแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราเลยยังไงล่ะ ซึ่งจากนั้นต่อมานะครับผม พลังของพระเอกเนี่ยมันก็จึงได้ทำให้เหล่าสาวๆในสำนักก็จึงต้องต่างพากันชื่นชอบ แล้วก็ประทับใจในตัวของพระเอกไปเป็นอย่างมาก ซึ่งความเก่งกาจและความแข็งแกร่งของพระเอกเนี่ยนะครับ มันก็จึงได้ทำให้ทันใดนั้นมันก็จึงได้มีตัวอักษรบางอย่าง ซึ่งมันนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นมาด้านบนของแท่นหินศิลาศักดิ์สิทธิ์ และจู่ๆนะครับมันก็ได้มีเสียงคนที่ได้ตะโกนออกมา พูดลงมาจากท้องฟ้านะครับว่าในที่สุดนั้นนะ ที่สำนักนิกายอมตะของพวกเรา นั้นก็สามารถที่จะได้มาเจอกับคนที่เป็นถึงสุดยอดศิษย์อัจฉริยะไปสักทีนึงนั่นนะ และข้าเองก็มีความต้องการที่จะมารับเขาให้มาเป็นศิษย์โดยตรงของข้าผู้นี้ไปเลยยังไงล่ะ และตัวของเจ้าเองก็สนใจที่จะมาเป็นศิษย์และก็สนใจที่จะมารับข้อเสนอของข้าคนนี้ไปบ้างหรือเปล่าล่ะ หนุ่มน้อยที่มีนามว่าตงฟางเห่าเอ๋ย ซึ่งอาจารย์คนนี้เขานะครับก็จึงได้ทำการบินลงมาหาพระเอกจากบนท้องฟ้าไปนั่นเอง ซึ่งชายคนนี้นะครับผมก็มีนามเลยว่า ปรมาจารย์เล่ยซือนะครับซึ่งเหล่าผู้คนก็จึงได้ต่างพากันบอกต่อไปอีกว่าปรมาจารย์เล่ยซือผู้นี้ก็ถึงกับต้องเดินทางโผล่มาไปด้วยตัวของเขาเองเลยอย่างนั้นหรอและเขาเนี่ยก็เป็นถึงปรมาจารย์ผู้เก่งกาจปรมาจารย์ดาบอัศนีที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราเลยก็ว่าได้จนไม่สามารถที่จะตามหาคนที่ก็มีความเก่งกาจที่จะมาเทียบชั้นกับปรมาจารย์ผู้นี้ไปได้เลยแม้แต่น้อยแถมเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีระดับพลังที่แข็งแกร่งมากที่ก็อยู่ในขั้นครึ่งหนึ่งของขั้นมหาอมตะเลยก็ว่าได้และใครกันล่ะที่ก็จะไม่อยากได้ถูกเลือกให้มาเป็นศิษย์ของชายคนนั้นกันแต่ทว่าข้าเองก็เคยได้ยินมาเช่นเดียวกันนะนะว่าปรมาจารย์คนนี้ก็จะไม่ทำการรับศิษย์คนไหนเลยแบบง่ายๆแล้วก็จะไม่รับแบบส่งเดชอีกด้วยแต่ทว่าทำไมจู่ๆเขาก็ถึงได้ปรากฏกายขึ้นมาณที่แห่งนี้ได้กันล่ะแถมยังได้ทำการเลือกตรงฟางเห่าให้มาเป็นศิษย์ของเขาอีกด้วยซึ่งอาจารย์พระเอกเขานะครับก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าอาจารย์เล่ยซือตัวข้าเองน่ะนะก็จะต้องขอโทษท่านไปจากใจจริงเลยก็ว่าได้แต่ทว่าตรงฟางเห่านะเขาก็ได้เป็นถึงลูกศิษย์โดยตรงของข้าผู้นี้ไปแล้วยังไงล่ะและข้าเองก็คงจะไม่สามารถที่จะปล่อยเขาให้ไปเป็นศิษย์ของท่านได้หรอกซึ่งอาจารย์เล่ยซือเขานะครับก็จึงได้บอกต่อไปว่าแล้วเจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรอที่จะมาทำการขัดใจข้าคนนี้กันน่ะนะหรือว่าเจ้าเนี่ยก็มีความต้องการที่จะมาซัดพลังไปกับข้าคนนี้ที่สำนักนิกายอมตะแห่งนี้ไปเลยล่ะซึ่งอาจารย์เล่ยเนี่ยนะครับผมแกเนี่ยก็คิดเลยว่าตนเองเนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแกร่งและก็เหมาะสมมากยิ่งกว่าที่จะได้มาเป็นปรมาจารย์ของพระเอกไปมากยิ่งกว่าใครและเขานั้นก็มีความเชื่อมั่นอีกด้วยว่าเขาก็จะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากกว่าอาจารย์เอาซื้อของพระเอกอย่างแน่แท้เลยก็ว่าได้ถึงอาจารย์เอาซื้อของพระเอกเองก็จึงได้บอกไปเลยนะครับว่าเขานั้นก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรใดๆต่ออาจารย์เล่ยซือผู้นี้เลยนางจึงได้รับคำท้ากับเขาไปแล้วก็บอกว่าตรงฟางห่าวนะข้าก็เป็นคนที่ได้ทำการยื่นบททดสอบบางอย่างไปให้กับเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขานั้นก็เป็นศิษย์เพียงคนเดียวที่สามารถผ่านบททดสอบนี้มาได้เป็นระยะเวลาที่เร็วมากๆซึ่งเป็นบททดสอบสุดโหดของข้าผู้นี้เองแหละซึ่งมันก็มีชื่อเรียกว่าหอคอยเยือกแข็งยังไงล่ะและเขาเองก็ได้ทำการยอมรับให้ข้าคนนี้ได้มาเป็นอาจารย์ของเขาไปเรียบร้อยแล้วอีกด้วยและท่านเองนะก็ลองบอกข้ามาหน่อยจะได้หรือไม่ล่ะว่ามีเหตุผลใดกันอย่างนั้นหรือที่ข้าก็จะไม่ทำการต่อสู้กับท่านเพื่อเป็นการปกป้องลูกศิษย์ของข้าผู้นี้ยังไงล่ะซึ่งในขณะนั้นเองทันใดนั้นปรมาจารย์ทั้งสองคนนี้นะครับผมก็กำลังที่จะเข้ามาทำการซัดกันไปนั่นเองซึ่งอาจารย์คนนี้นางก็จึงเดินเข้ามาเลยพร้อมกับได้ทำการห้ามปรมาจารย์ทั้งสองคนเอาไว้และนางก็จึงได้บอกว่าเหตุใดกันล่ะที่ท่านอาจารย์เล่ซือ นั้นถึงก็ต้องมาโมโหลงไม้ลงมือมากมายอะไรกันถึงขนาดนี้ด้วยล่ะและปรมาจารย์เอาซื้อเองท่านน่ะก็คงที่จะได้รับรู้มาถึงเรื่องระดับความแข็งแกร่งของปรมาจารย์เล่ยซือผู้นี้ไปแล้วไม่ใช่รู้หรือยังไงกันล่ะและท่านเองน่ะก็ยังยืนยันที่จะมาต่อสู้รบไปกับชายคนนี้อีกอย่างนั้นหรอทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขานั้นก็เป็นคนที่แข็งแกร่งและก็หัวดื้อมากๆเนี่ยนะซึ่งอาจารย์เอาซื่อนางก็จึงได้ตอบกลับไปนะครับผมว่ายังไงกันนะข้าก็จะไม่ยอมสูญเสียตงฟางห่าวลูกศิษย์ของข้าไปอย่างแน่แท้ซึ่งต่อมาปรมาจารย์เล่ยซือเขาก็จึงได้ทำการเอ่ยปากเพื่อเป็นการถามกับพระเอกไปเลยนะครับว่าและเจ้าเองนะพ่อหนุ่มก็มีความต้องการที่จะมาเป็นศิษย์ของแม่นางผู้นี้หรือไม่หรือว่าต้องการที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของข้าคนนี้ผู้ก็ซึ่งเป็นถึงปรมาจารย์ดาบสายฟ้าที่โด่งดังและศิษย์นั้นนะข้าก็จะมอบให้เจ้าแต่เป็นคนเลือกไปเลยซึ่งพระเอกนะครับก็ได้ทำการเลือกให้ปรมาจารย์เอาซือให้ได้เป็นปรมาจารย์เพียงหนึ่งเดียวของพระเอกไปนั่นเองนะครับผมซึ่งฉากต่อมาสาวๆก็จึงได้เข้ามาลุมพระเอกของเราไปนั่นเองพร้อมกับได้บอกกับพระเอกต่อไปว่าพวกเราเนี่ยก็ไม่เคยได้มีความคิดและคาดคิดมาก่อนเลยว่าเจ้านั้นก็จะเป็นคนที่มีความสามารถเก่งกาจได้มากมายอะไรขนาดนี้กันเนี่ยและทันใดนั่นเองมานะครับผมก็ได้มีคนแม่นางคนหนึ่งซึ่งนางก็จึงได้โผล่มาที่สนามทดสอบแห่งนี้ไปอีกซึ่งนางก็ได้เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อที่จะทำการทดสอบไปเช่นเดียวกันกับตัวของพระเอกแต่ทว่าทันใดนั้นพระเอกเนี่ยนะครับผมเขานั้นก็สามารถสังเกตเห็นได้ถึงสิ่งที่เป็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างไปและทันใดนั้นเองเมื่อนางก็ได้นำมือของนางนะครับไปสัมผัสกับแท่นหินศิลาศักดิ์สิทธิ์ของสำนักแต่ทว่าพระเอกของเราเขาก็กลับรู้สึกไปเลยว่าตัวของเขานั้นก็ได้มีอาการปวดหัวอะไรบางอย่างที่เป็นอาการที่รุนแรงและมันก็ได้เกิดขึ้นมาแต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าเหตุการณ์แบบนี้นั้นมันก็เกิดขึ้นได้เช่นไรกันและพวกปรมาจารย์ก็จึงได้ถามต่อไปเลยว่าเจ้านะก็สอบผ่านได้แล้วล่ะนะต่อไปเราก็จะถามเลยว่าเจ้าก็มีความต้องการที่จะมาเข้าร่วมกับปรมาจารย์คนไหนอย่างนั้นหรือแต่ทว่าทันใดนั่นเองสาวๆทุกคนเนี่ยนะครับก็กลับบอกไปเลยว่าอยากที่จะขอเป็นศิษย์ของปรมาจารย์เอาซือไปด้วยนั่นเองเพื่อที่พวกนางนั้นก็จะได้สามารถเติบโตไปเป็นปรมาจารย์ดาบเยือกแข็งที่สุดยอดได้ภายในภายภาคหน้าซึ่งต่อมาอาจารย์เอาซือของพระเอกก็จึงได้ตอบว่าโดยปกติแล้วข้านั้นนะก็ไม่ได้มีเวลามากมายอะไรนักหรอกเพราะว่าข้าเนี่ยก็ยุ่งเอามากๆจึงสามารถรับศิษย์ได้เพียงแค่ตรงฟังหาวเพียงแค่คนเดียวก็เท่านั้นซึ่งต่อมาเมื่อเหล่าสาวๆเนี่ยนะครับพวกนางก็ได้ฟังไปดังนั้นและพวกนางเนี่ยก็ต้องถึงกับพากันเศร้าไปตามๆกันแล้วก็เสียดายเป็นอย่างมากเพราะว่าทั้งสองคนนี้นั้นก็ต่างมีความต้องการที่จะมาได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับพระเอกของเราไปนั่นเอง และจากนั้นพวกนางก็จึงได้ตอบต่อไปอีกว่านี่มันก็เป็นการขี้โกงกันชัดๆเลยทำไมตรงฟางหาวคนนี้นะก็ถึงได้มาเป็นศิษย์ของท่านแต่เพียงผู้เดียวด้วยล่ะทั้งๆที่พวกเราสองคนก็มีระดับความแข็งแกร่งที่ไม่แพ้ใครน่าจะบอกให้ซึ่งอาจารย์เอาซื้อนะครับนางก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าตรงฟางหาวเขาน่ะนะก็เป็นศิษย์ที่นอกจากว่าเขาจะมีกายาแห่งเทพเจ้าแล้วแต่ทว่าก็ยังได้มีทักษะความรู้ต่างๆที่เป็นทักษะทางด้านวิชาดาบที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้และมันก็เป็นทักษะที่ไปไกลมากเกินกว่าที่คนธรรมดานั้นจะสามารถเทียบชั้นกับเขาได้และไปไกลมากกว่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียวซึ่งพวกนางเองก็จึงได้ตอบกลับไปเลยนะครับผมว่าพวกเราเองนั้นนะก็เก่งกาจเป็นอย่างมากและก็อาจจะเก่งกาจมากยิ่งกว่าตรงฟังหาวผู้นั้นซะอีกและวิชาดาบของเราก็ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครมาก่อนเลยและท่านอาจารย์เอาซื่อก็โปรดจงรับพิจารณาพวกเราทั้งสองคนด้วยจะได้หรือไม่ล่ะซึ่งแม่นางอีกคนก็จึงได้บอกต่อไปนะครับว่าถูกต้องแล้วล่ะท่านอาจารย์อย่างน้อยนั่นนะพวกเราเนี่ยก็ขอโอกาสจากท่านให้เราได้ทำการพิสูจน์ตัวของเราเองไปหน่อยไม่ได้หรือยังไงกันล่ะซึ่งอาจารย์คนนี้เขานะครับก็จึงได้บอกต่อไปอีกเลยว่านี่นะมันก็เป็นเรื่องอะไรกันแน่นั้นเนี่ยศิษย์อัจฉริยะทั้งสามคนพวกเขานั้นก็มีความต้องการที่จะอยากมีอาจารย์คนเดียวกันเป็นแบบนั้นเองอย่างนั้นหรือและเรื่องแบบนี้ข้าเองก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยก็ว่าได้ซึ่งต่อมาอาจารย์เอาซือนะครับก็จึงได้บอกต่อว่าหนึ่งในพวกเจ้านั้นนะถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ก็สามารถมีทักษะทางด้านวิชาดาบที่เหนือกว่าอีกคนหนึ่งข้าก็จะทำการพิจารณาเพื่อรับศิษย์คนนั้นให้มาเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของข้าไปอีกคนหนึ่งเลยก็ได้ซึ่งอาจารย์เอาซือนางก็จึงได้ทำการใช้พลังนะครับที่เป็นพลังดาบน้ำแข็งของนางเพื่อเป็นการสร้างสนามทดสอบขนาดย่อมขึ้นมาให้กับเหล่าศิษย์ทั้งสามคนแต่ลองทำการวัดฝีมือกันดูซึ่งพวกศิษย์คนอื่นๆพวกเขาก็จึงได้คิดไปเลยว่าพลังของปรมาจารย์เอาซือนั้นก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแล้วก็สมแล้วละกับที่นางเนี่ยก็เป็นถึงสุดยอดนักดาบน้ำแข็งที่ก็เก่งกาจมากที่สุดของสำนักนิกายอมตะเลยก็ว่าได้และทันใดนั้นเองศิษย์คนแรกเนี่ยนะครับนางก็จึงได้ก้าวเท้าออกมาโดยความมั่นใจของนางที่ก็มีมากเป็นอย่างมากและต่อมานางก็จึงทำการซัดพลังออกมาในทันทีซึ่งก็เป็นพลังที่ก็ถูกซัดเข้าไปที่แท่นหินผนึกศิลาของอาจารย์เอาซื้อไปนั่นเองและต่อมานะครับผมก็เป็นตาของพระเอกบ้างแล้วซึ่งเมื่อพระเอกของเรานั้นเขาก็จึงได้ทำการใช้พลังเต่าธาตุไม้ของเขาเข้าโจมตีและเมื่อทุกคนเขาก็ได้เห็นไปดังนั้นและเขาก็ต้องต่างพากันตะลึงไปตามๆกันเพราะมันเนี่ยนะครับก็เป็นถึงพลังเต่าธาตุไม้ที่ก็หาดูยากมากๆแล้วมันก็ยังไม่หมดอีกเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาก็จึงได้จัดการใช้พลังที่เป็นพลังเซียนมังกรต่อเข้าไปอีกและพระเอกก็ได้โจมตีเข้าไปที่แท่นหินศิลาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน อี พี นี้ก็เรียกได้ว่านะครับพระเอกของเราเนี่ยก็เทพมากขึ้นเรื่อยๆเลย ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพระเอกเนี่ยก็แวะไปฟาร์มเวลมาซะนาน แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเรื่องนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถไลค์แชร์ subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมและสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม และผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม